เสน่ห์นักชกไทยนะคะ บัวขาวบัญชาเมฆโดนใจสาวญี่ปุ่นอย่างจังเลยค่ะ โดยเฉพาะนางแบบสาวฮารุกะ เซโตะนะคะ ที่บุกมาถึงค่ายมวยบัญชาเมฆในจังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งเธอนั้นเป็นคนที่ชื่นชอบในกีฬามวยไทยเป็นอย่างมากค่ะ งานนี้นะคะทำเอานักชกชาวไทยจัดเต็มในฐานะโค้ชสอนมวยให้กับสาวชาวญี่ปุ่นอย่างเต็มที่ค่ะ
พอดีตอนเจอหน้าเราเขาตื่นเต้นดีใจขนาดไหนไหมคะพี่
ตื่นเต้นเขาดีใจครับก็ยิ้มไม่หยุดเลย
ค่ะเขาคุยอะไรกับเราคำแรกไหมคะแบบทักทายอะไรเงี้ยได้เจอแล้วอย่างเงี้ย
ก็คุยกับทักทายครับสวัสดีแล้วก็ถามสุขสบายดีไหมนู่นนี่นั่นเอาคิดถึงอยากจะมาซ้อมมวยด้วยจริงๆเขาพอรู้จักกันครับเพราะเขาเป็นชาวญี่ปุ่นครับก็เป็น ดาราญี่ปุ่นด้วยแหละครับนี่เขาก็มาอยู่เมืองไทยนานแล้วครับแต่ว่าเขาก็ชื่นชอบในการออกกำลังกายชื่นชอบในการชกมวยชื่นชอบในการแบบซ้อมมวยอะไรอย่างเงี้ยครับก็มาหามาเพื่อจะให้ซ้อมมวยให้อะไรอย่างเงี้ยตอนนั้นก็อาจจะนาน
ก็คือเขาเป็นแฟนมวยตั้งแต่ที่เราไปชกที่ญี่ปุ่นด้วยใช่ไหมคะ
ครับใช่ครับ
นานหรือยังคะพี่บัวขาวสักประมาณ
โอ้เป็น10 ปีเลยแล้วมันพอมาถึงเขาก็ดีใจแล้วเขาก็เป็นการไลฟ์สดให้คนญี่ปุ่นเห็นว่าผมได้อยู่กับผมแล้วอะไรเงี้ยเขาก็มานั่งทานอาหารที่ค่ายนั่งกินกาแฟที่ค่ายเสร็จก็ผมก็ไปเป็นโค้ชเป็นอะไรให้จริงๆแล้วเขาก็เป็นมวยมาพอสมควรอยู่แล้วครับใช่ครับก็เรื่องการออกอาวุธเรื่องการเตะการต่อยเขาเป็นหมดแล้วครับเขาก็รู้สึกว่าแข็งแรงแต่ว่าเมื่อวานก็สอนเทคนิคในการหลบหลีกหมัดให้เขา
อืม อืม พอมีคนทราบข่าวแฟนมวยก็อิจฉาเราอย่างเงี้ยค่ะพี่บัวขาว
ไม่เขาไม่รู้สึกครับก็เป็นเรื่องที่เขาชื่นชอบมวยมากกว่าครับก็
ค่ะ
แล้วก็มีการสุภาพให้เขารู้ในการเป็นนักมวยมันก็เป็นอะไรมีคนชื่นชอบเหมือนกันนะอะไรเงี้ย
ค่ะยังไงขอบคุณมากค่ะพี่บัวขาว
ครับผม
ค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม Inside News Tonight ในช่อง True Insight HD ค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งและกด Subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออีกมากมายค่ะ และถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมนะคะ ไม่อยากพลาดการรับชมแบบสดๆ สามารถติดตามพวกเราได้ที่ Facebook Fanpage True Insight HD นะคะ และช่องทางอื่นๆอีกมากมาย ติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ